เมืองพัทยาประชุมรักษาความปลอดภัยการจัดการแข่งขัน Pattaya Marathon สองพันยี่สิบสาม หรือพัทยามาราธอนครั้งที่ สามสิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้คาดมีปอดเหล็กทั่วโลกเข้าร่วมงานกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน วันที่ สาม กรกฎาคม หกสิบหก ที่ห้องประชุมศาลาว่าการเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี นายกฤษณะบุญสวัสดิ์รองนายกเมืองพัทยาเป็นประธานการประชุมรักษาความปลอดภัยการจัดการแข่งขัน Pattaya Marathon สองพันยี่สิบสาม พัทยามาราธอนครั้งที่ สามสิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีเจ้าหน้าที่และผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม สำหรับการแข่งขัน Pattaya Marathon สองพันยี่สิบสาม พัทยามาราธอนครั้งที่ สามสิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมืองพัทยากำหนดจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีชื่อเสียงที่เมืองพัทยาจัดขึ้นมาอย่างยาวนาน โดยในแต่ละปีมีนักวิ่งจากทั่วโลกเดินทางมาร่วมแข่งขันเป็นจำนวนมาก จนกลายเป็นอีเวนต์สำคัญประจำปี ในที่ประชุมจึงประชุมวางแผนกำหนดเส้นทางและนำเสนอรูปแบบการรักษาความปลอดภัยและเส้นทางการจราจร ให้กับเส้นทางวิ่งในแต่ละระยะคือมาราธอนชายหญิง สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร ฮาฟมาราธอนชายหญิง ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ กิโลเมตร มินิมาราธอนชายหญิง สิบจุดห้าห้าศูนย์ กิโลเมตร และแฟมิลี่รัน ห้า กิโลเมตร ซึ่งในปีนี้คาดว่ามีเข้าร่วมงาน หนึ่งหมื่นสองพัน คน โดยขอรับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับเส้นทางวิ่ง ในการอำนวยความสะดวกรวมทั้งหน่วยงานร่วมปฏิบัติ ซึ่งต้องสื่อสารให้เข้าใจ และเพื่อการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ในเรื่องของเวลาการปิดการจราจรเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ ทั้งนี้การแข่งขันมี สอง วันโดยในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กคหกสิบหก จะเป็นการแข่งขันในระยะมินิมาราธอน สิบ กิโลเมตร และแฟมิลี่รันระยะ สี่จุดห้า กิโลเมตร เริ่มแข่งขันตั้งแต่เวลา ศูนย์ห้า สี่สิบห้า ถึง เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้า นาที โดยสถานที่ปล่อยตัวและเส้นชัยอยู่ที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด พัทยา และในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม หกสิบหก จะเป็นการแข่งขันในระยะมาราธอน สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร และฮาฟมาราธอน ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตร แข่งขันตั้งแต่เวลา ศูนย์สาม สามสิบ ถึง สิบนาฬิกาสามสิบ นาที โดยสถานที่ปล่อยตัวและเส้นชัยอยู่ที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด พัทยาเช่นกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารจากตะวันออกทูเดย์